สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ MotorMotive ช่องที่จะพาคุณไปรู้จักกับยานยนต์รุ่นใหม่ล่าสุด ทั้งรถจักรยานยนต์รถยนต์และเครื่องจักรกลการเกษตรจากทั่วโลก เราจะนำข้อมูลเชิงลึกรีวิวแบบตรงไปตรงมาและเทคโนโลยีล่าสุดมาให้คุณได้ติดตามกันตลอดเวลา และวันนี้เรามีเครื่องจักรกลเกษตรระดับพรีเมียมจากจีน ที่มาพร้อมเทคโนโลยีล้ำสมัยและประสิทธิภาพการทำงานสูงสุด นั่นคือ Lovol GE80 Combine 2026 รุ่นใหม่ล่าสุด Lovol GE80 2026 เป็นรถเก็บเกี่ยวข้าวที่ถูกออกแบบมาเพื่อการทำงานในสภาพแวดล้อมการเกษตรที่หลากหลาย โดยเน้นความเร็วความแม่นยำและความประหยัดต้นทุนให้กับเกษตรกร จุดเด่นแรกที่ต้องพูดถึงคือดีไซน์ภายนอกที่ถูกพัฒนาใหม่หมด มีเส้นสายที่โฉบเฉี่ยวแต่ยังคงความแข็งแรง ตัวโครงสร้างใช้วัสดุคุณภาพสูงที่ทนต่อการสึกหรอจากการใช้งานหนัก และยังมีการเคลือบกันสนิมเพื่อยืดอายุการใช้งานในระยะยาว เครื่องยนต์ของ GE80 เป็นหัวใจสำคัญที่ทำให้รุ่นนี้โดดเด่นมากขึ้น ใช้เครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบที่ให้กำลังสูงกว่าเดิม รองรับมาตรฐานการปล่อยมลพิษล่าสุด ทำงานได้เงียบและประหยัดน้ำมันมากขึ้น ระบบส่งกำลังถูกออกแบบให้รองรับการทำงานต่อเนื่องเป็นเวลานานโดยไม่เกิดความร้อนสูงเกินไป นอกจากนี้ยังมีระบบควบคุมอัตโนมัติที่ช่วยให้คนขับปรับความเร็วและการทำงานได้อย่างแม่นยำ ด้านระบบการเก็บเกี่ยว Lovol GE80 2026 ใช้หัวเก็บเกี่ยวขนาดใหญ่พร้อมใบมีดคุณภาพสูงที่สามารถตัดต้นข้าวได้อย่างรวดเร็วและสม่ำเสมอ ความกว้างขององค์การเก็บเกี่ยวช่วยลดจำนวนรอบการทำงาน ทำให้สามารถเก็บเกี่ยวพื้นที่ขนาดใหญ่ได้ในเวลาสั้นลง ระบบแยกเมล็ดถูกปรับปรุงให้มีประสิทธิภาพสูงขึ้น ลดการสูญเสียเมล็ดข้าวและยังคงคุณภาพของเมล็ดให้สมบูรณ์ สิ่งที่น่าสนใจอีกอย่างคือระบบทำความสะอาดเมล็ดที่ถูกพัฒนาให้สามารถจัดการเศษฟางและสิ่งเจือปนได้ดีขึ้น ทำให้ได้เมล็ดข้าวที่สะอาดพร้อมสำหรับการนำไปขายหรือเก็บรักษา ระบบนี้ยังทำงานได้ดีแม้ในสภาพอากาศชื้นหรือตอนที่ข้าวยังมีความชื้นสูง ภายในห้องโดยสารของ GE80 ก็ได้รับการออกแบบใหม่เพื่อให้ความสะดวกสบายกับผู้ใช้งานมากที่สุด เบาะนั่งปรับระดับได้พร้อมระบบกันสะเทือนเพื่อรองรับการทำงานหลายชั่วโมงต่อวัน มีหน้าจอควบคุมแบบดิจิทัลที่แสดงข้อมูลการทำงานแบบเรียลไทม์ เช่นความเร็วการเก็บเกี่ยวปริมาณเมล็ดและสถานะเครื่องจักรทั้งหมดถูกควบคุมถูกจัดวางในตำแหน่งที่เข้าถึงง่าย และยังมีระบบปรับอากาศที่ช่วยให้ผู้ขับรู้สึกสบายตลอดการทำงาน อีกหนึ่งเทคโนโลยีสำคัญคือระบบ SmartHarvest ที่ Lovol พัฒนาขึ้นช่วยให้เครื่องจักรสามารถปรับการทำงานตามสภาพแวดล้อมได้อัตโนมัติ เช่นปรับความเร็วของใบมีดหรือความแรงของพัดลมทำความสะอาดเมล็ดตามความชื้นของต้นข้าว สิ่งนี้ช่วยให้เกษตรกรได้ผลผลิตที่มีคุณภาพสูงสม่ำเสมอโดยไม่ต้องปรับตั้งค่าบ่อยครั้ง ในด้านความปลอดภัย Lovol GE80 2026 มาพร้อมระบบเบรกที่ตอบสนองไวระบบเตือนเมื่อมีสิ่งกีดขวางด้านหน้า และกล้องมองรอบคันเพื่อช่วยให้คนขับเห็นพื้นที่ทำงานชัดเจนมากขึ้น โดยเฉพาะในพื้นที่แคบหรือมีคนทำงานอยู่ใกล้เคียง เมื่อมองถึงความคุ้มค่า GE80 2026 ถูกออกแบบมาให้บำรุงรักษาง่ายจุดตรวจสอบน้ำมันเครื่องกรองอากาศและระบบไฮดรอลิกถูกจัดวางในตำแหน่งที่เข้าถึงง่าย ลดเวลาในการซ่อมบำรุงและเพิ่มเวลาในการทำงานจริง อีกทั้งยังใช้ชิ้นส่วนที่ทนทานเพื่อลดค่าใช้จ่ายระยะยาว สำหรับเกษตรกรที่มองหาเครื่องจักรที่ทำงานได้ทั้งในพื้นที่นาขนาดกลางและขนาดใหญ่ Lovol GE80 2026 ถือเป็นตัวเลือกที่ตอบโจทย์เพราะสามารถปรับการทำงานให้เข้ากับสภาพพื้นที่ที่แตกต่างกัน ไม่ว่าจะเป็นนาข้าวราบเรียบหรือนาข้าวที่มีน้ำขังบางส่วน เครื่องก็ยังสามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ ในมุมมองขององค์การออกแบบ Lovol ได้ใส่ใจรายละเอียดเล็กๆ เช่นการติดตั้งไฟส่องสว่างรอบตัวเครื่องเพื่อให้สามารถทำงานได้แม้ในเวลากลางคืนหรือช่วงเช้ามืด การวางตำแหน่งบันไดและราวจับเพื่อความสะดวกในการขึ้นลง และการออกแบบถังเก็บเมล็ดที่มีความจุมากขึ้นเพื่อลดการหยุดเทบ่อยครั้ง หากพูดถึงการแข่งขันในตลาด Lovol GE80 2026 ถือว่าเป็นคู่แข่งสำคัญของเครื่องเก็บเกี่ยวจากญี่ปุ่นและยุโรป ด้วยราคาที่คุ้มค่าเมื่อเทียบกับเทคโนโลยีและสมรรถนะที่ได้ จุดแข็งคือการผสมผสานระหว่างพลัง เครื่องยนต์ที่ทนทานระบบเก็บเกี่ยวที่แม่นยำและความสะดวกสบายในการใช้งาน สำหรับใครที่กำลังวางแผนลงทุนในเครื่องจักรเกษตร Lovol GE80 2026 อาจเป็นคำตอบที่ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพและลดต้นทุนการผลิตได้อย่างจริงจัง ไม่เพียงแต่ช่วยให้เก็บเกี่ยวได้เร็วขึ้น แต่ยังช่วยรักษาคุณภาพของผลผลิตทำให้สามารถขายได้ราคาดีขึ้นและรองรับการทำงานในระยะยาวโดยไม่ต้องกังวลเรื่องความทนทาน สุดท้ายนี้ GE80 2026 แสดงให้เห็นว่า Lovol กำลังก้าวสู่การเป็นผู้นำด้านเครื่องจักรกลการเกษตรสมัยใหม่ ด้วยการพัฒนาเทคโนโลยีที่ตอบสนองต่อความต้องการของเกษตรกรยุคใหม่ ทั้งในด้านประสิทธิภาพความสะดวกสบายและความคุ้มค่า นี่คือรีวิวแบบละเอียดของ Lovol GE80 Combine 2026 ถ้าคุณชอบข้อมูลแบบนี้อย่าลืมกดติดตาม MotorMotive เพื่อไม่พลาดข่าวสารและรีวิวล่าสุดเกี่ยวกับยานยนต์และเครื่องจักรกลจากทั่วโลก แล้วเจอกันในคลิปต่อไปครับ